อ่ะไปต่อกันที่เรื่องของการอนุรักษ์ควายไทย
ค่ะ
ที่เป็นประเพณีที่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่อดีตและมาตั้งแต่ดั้งเดิม สมัยนี้อาจจะเห็นเรียกได้ว่าคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยตื่นตัวในเรื่องนี้มาก
อืม
แต่ว่าทุกวันนี้ค่ะโอ้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากๆ ไม่ใช่แค่ทางภาคกลางที่เขาจัดงานเกี่ยวกับส่งเสริมควายอนุรักษ์ควายประกวดควายสวยงาม
ค่ะ
อีสานของเราก็มีแล้วนะคะ หลายจังหวัดเลย อุดรเอยหนองบัวลำหนองบัวลำพูเอยล่าสุดที่ขอนแก่น ก็มีการจัดมหกรรมวิถีควายไทยสู่ควายโลกค่ะ
อืม
กลุ่มผู้เลี้ยงควายสวยงามจากทั่วประเทศค่ะ ได้นำควายสวยงามมูลค่าสูงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว มาร่วมประกวดควายไทยสวยงาม ท่ามกลางความสนใจของประชาชนในพื้นที่ ขณะที่ผู้ร่วมงานนะคะ ก็มาร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีไถ่ชีวิตควายนำรายได้อย่างคับคั่งค่ะ งานมหกรรมวิถีควายไทยสู่ควายโลกค่ะ จัดขึ้นเป็นครั้งแรก ภายในวิทยาลัยการอาชีพ KHONKAEN อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น จากความร่วมมือของวิทยาลัยอาชีพขอนแก่น โดยชมรมศิษย์เก่าวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น มูลนิธิส่งเสริมอาชีพสตรีชนบท และภาคประชารัฐในพื้นที่อำเภอชนบทนะคะ โดยมีนายคารมคำพิทูลปลัดจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานเปิดกิจกรรม งานนี้ค่ะเพื่ออนุรักษ์และส่งเสริมวิถีชีวิตเกษตรกรรมดั้งเดิมของไทยผ่านควายไทย อันเป็นสัตว์ที่มีคุณูปการอย่างยิ่งต่อประวัติศาสตร์และการดำรงชีพของชาวไทยมาอย่างช้านานนะคะ อีกทั้งยังมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนการปรับปรุงพันธุ์ควายไทย สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และที่สำคัญคือการหารายได้สมทบทุน เพื่อก่อสร้างอุทยานการเรียนรู้ฮงมั่งมูลมรดกเมืองชนบทค่ะ ซึ่งจะเป็นแหล่งเรียนรู้และแลนด์มาร์คสำคัญของอำเภอชนบทในอนาคตค่ะ
ด้านนายลำปางเพชรพันเพชรผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นได้เปิดเผยค่ะว่าสำหรับงานมหกรรมวิถีควายไทยสู่ควายโลกได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อสายทองเตชะธรรมโมอริยสงฆ์ผู้บำเพ็ญทานบารมีอันเป็นเพียรวัดป่าห้วยกุ่มจังหวัดชัยภูมิเป็นองค์อุปถัมภ์ในการก่อสร้างซึ่งรายได้จากกิจกรรมในครั้งนี้จะนำไปสมทบทุนเพื่อก่อสร้างอุทยานการเรียนรู้โฮงมั่งมูลมรดกเมืองชนบทกิจกรรมภายในงานค่ะประกอบด้วยพิธีทำบุญตักบาตรและทอดพระป่าสามัคคีไถ่ชีวิตควายการจับสลากไถ่ชีวิตควาย ยี่สิบ ตัวนะคะการประกวดควายสวยงาม ห้า ประเภทด้วยกันค่ะมีควายดำควายเผือกควายยักษ์ควายแคระและควายสายต่างๆนะคะรวมมีควายเข้าร่วมประกวดกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวเลยค่ะและก็ยังมีการแสดงโชว์สายพันธุ์พิเศษจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปจากชุมชนนะคะ นับเป็นโอกาสอันดีค่ะ เป็นการร่วมกันแสดงพลังในการอนุรักษ์และส่งเสริมควายไทย ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีคุณูปการอย่างยิ่งต่อเกษตรกรรมไทยมาอย่างช้านานนะคะ ด้วยความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยค่ะ ควายไทยก็ถูกลดบทบาทลง จนแทบจะกลายเป็นภาพในอดีต งานวันนี้ค่ะ
อืม
เลยเป็นเวทีสำคัญมากๆในการฟื้นฟูคุณค่าของควายไทย และส่งเสริมอาชีพของเกษตรกรผู้เลี้ยงควายให้มั่นคงและยั่งยืน ถือเป็นก้าวสำคัญของชุมชนของอำเภอชนบท
ค่ะ
ในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ผ่านความร่วมมือของทุกภาคส่วน จึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวขอนแก่นและก็ผู้ที่สนใจนะคะ ก็เข้าร่วมงานกันได้ปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีแรก
อืม
ก็คงจะมีปีหน้าปีครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ปีหน้าเราไปร่วมงานกัน ปีนี้ก็จัดขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม สี่ถึงห้า พฤษภาคม ปีหน้าก็คงจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยแหละ
ค่ะ
เผื่อเกษตรกรผู้เลี้ยงควายไทยแบบ
อา
เอ้ย เพิ่งรู้จักงานนี้ปีนี้ปีหน้ามาเตรียมน้องควายให้พร้อมไปประกวดในปีหน้ากันนะคะ
ค่ะ อืม